โอ้โห
โอ้ให้โทษทีว่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับและตอนนี้เรามาอยู่กับเกม HON นะฮะ เรามาเล่นกับด่านมิดวอลนะครับ ก็ บันทึกเล่นๆลอยกระทงไม่มีคู่น่าสงสาร ตัวคนเดียวเฟียจะตายแล้วตอนนี้เรามาเล่นกับใครครับเนี่ย เรามาเล่นกับใครครับ ฟูฮอปนะฮะ ฟูหอบ โอเคเราเพื่อนกันไหนวะ นี่ไงบอลเปมาสเตอร์อ๋อนี่ไม่เล่นบอลเปมาสเตอร์ ไม่บวกเว้ย โอ้โหแม่งดึงแล้วจังหวะนี้นะ ไอ โอ้โหเราได้ไปถึง2ตัวนะครับโอ้ย
เฮ้ยต้องเล่นสวิปเบย์ก่อนวะตัว
3
damage มัน
เรา ถึง3ตัวเลยทีเดียว โอ้ยนิดเดียว แหม่เนี่ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเริ่มเอาให้ไปไอ้ยายอะขอบคุณครับ ไอ้ฟุก ขอบคุณมาก
โอ้ยล้างไม่ทันโทษ
ไปนะจังหวะนี้ มันทึกอยู่เปล่าวะ เฮ้ยอย่าบังอย่าบัง ฟุก ไอ้ฟุกไอ้โอ้โห ไอ้ฟุกไอ้ฟุก ลังแล้วก็ล้านอะไรอีก เอาเหรอ อะเล่นสวิตเลยนะ เล่นสวิตก่อนนะเอาสวิตอ่ะ
มันเล่นยังไงวะเพื่อน
แล้วก็เปิดปิดเปิดปิดยัง
ไม่ทราบพูดถึงว่าถ้าไม่ได้จริงๆถอยเลยใครตายก็ปล่อยมัน
มึงเปิดแต่กูยังไงก็ได้
โหดโหดแล้วโหด ไม่ได้ไม่ได้ มึง
โอ้เฮียอะไรวะ
ไอ้ปุ๊ ไอ้นี่โอ้ยไอ้โอ้โหสองดอกโอ้โห
ถอยเลยถอยเลยถอย
โอ้โห โอ้โหอย่าไอ้ปุ๊ก อย่าไอ้ปุ๊กอย่าไม่ แม่แล้วก็ดิฟเฟอร์ เรียบร้อยนะจังหวะนี้ดิฟเฟอร์ ทำไมสกอร์มันน่าเกลียดอย่างนี้ รอเวล6ครับ <laughs>
โอ้ยฟิลิปเบตมาหลังว่ะ
ผมนี่ให้ทางโอ้ยเฮียตี คนลงทุนไอ้ฟุกไอ้ฟุกไอ้ฟุกสู้ๆไอ้ฟุก
โอ้โหเฮีย
ไม่กล้าลากูเลย
เฮีย กูช่วยแล้วมึงจะเดินกลับมาทำไมวะ
แล้วมึงจะเดินกลับมาทำไมวะ เขาถามว่ามึงจะเดินกลับมาทำไม ไม่ถ้าขึ้นบนอาจจะรอด เรียบร้อยฮะเวลอันตี เอาละครับอินฟอร์เลอร์นะจึงไม่ตายอีกเลย ตาย เยอะ ก็จัด โอ้ยโอ้ยปล่อยผีปล่อยผีเรียบร้อยฮะ ลอยกระทงนะเว้ยไม่ใช่ฮาโลวีนมึงจะปล่อยผีอะยัง ผมเล่นไม่ได้ ผมนี่อึ้งเลย เอาเพื่อนกู
โอ้โห
งานไป
ขอกำลังเสริมหน่อย
จัดให้หนึ่งลูก
เอ้ยออกเสื้อกันเวทอะออกเสื้อกันเวทช่วยได้อยู่
เฮ้ยตัว เนี่ยเพื่อนกูเล่นด้วยงานเนี้ย ไอ้ มูล ไอ้มูล ไอ้มูลไอ้มูลโอ้โหหน้าบ้านกูก็ ปล่อยเลยฮะกูไม่สนใจครับเรียบร้อยฮะยิงยื้อเรียบร้อย โอ้โหโอ้โห โอ้โห ปล่อยฮาโลวีน มึงฮาโลวีน มึงบอกฮาโลวีน
เอา เอา
ไอ้ <laughs> ไอ้ซูซู
ผมไม่มีช่วยวะ
ฟุกทำไงได้ไหมนี่โอ้โหมิสเลก็ดักตัดหน้าแน่
ผมไม่มีช่วยวะโอ้ ไม่ทันไม่ทันไอ้เหี้ยไม่ทัน
โอ้
โอ้ ไม่ทันไอ้เหี้ยไม่ทัน โอ้ด็อกเตอร์ก็เกินไป ด็อกเตอร์ก็เกินไป โอ้ด็อกเตอร์ก็เกินไป
ไอ้งามไส้เอาแล้วครับตัวนี้นะฮะเล็งเป้ายิงไอ้ไม่ตายบ้า ไอ้เวน หน้าเต็งหนึ่ง มึง เฮ้ยโปรดูดี เรียบร้อย โอ้ โหพี่ อยู่แล้วก็ไม่ทัน
Serial killer.
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อน เพื่อนเอ้ยไอ้เพื่อนไอ้เพื่อน
Ultimate Warrior.
ฮ่าฮ่า
Double tap.
Take no prisoners! Let none survive!
โอ้ กว่าครึ่งหลอดเดียว
I'm the real one! Three men down! I repeat, three men down!
แม่ยืนชุลมุนมานะ ขอบ้าง โอ้โห ไม่ทัน
Someone's all washed up.
เอ้ยนะ ตายเลย
Get me into a good sniper.
อย่าง
More shooting, less running.
เฮ้ย โอ้ โหตอนนี้สวิตช์เบสต่อย อีกทีเดียวโอ้โหทำได้ไหมอีกทีเดียว เดี๋ยวตัวหลังกูไม่สู้มึงมาอย่ามาคู่สิเว้ย
Get me into a good sniper.
พอได้แต่อย่า มาคงจื้อเก่าวะหรือเปล่า โอ้โหไม่ตาย
Serial killer. Hat trick.
เฮ้ยได้
Retribution.
เฉย สวิตช์เบสมึงไม่ตายโอ้โหเรียบร้อย
More shooting.
เอา จับติดตัว ไม่ทัน หนึ่ง
Sniping position.
One blade, two kills.
สวิตช์เบสตกพอดี โคตรน่าเซ็งเลย จัด
Into a good sniping position. The hellborn are my masters. Fill them with holes. Getting into cover. Get me into a good sniper.
Invisibility.
Savage Sick. Nemesis.
เอาได้เฉย สองตัวด้วย น่ารัก กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกลับบ้าน
The Hellborn of my masters.
เอ้ยเอ้ย อะไรเห็นอะไรอะไร เลือด
Nemesis.
เฮ้ย ดีนะ ดีระวังไม่ใช่
ถอยไป
Into a good
ก็ตกบ่อยจ้า ผมนี่ไม่กล้าเข้าไปเลย
ถอยไป
<laughs> อะไรดีนะมึง
Double tap.
ขอตัวนึง ขอตัวนึง
You scurvy dogs!
เอาดิเอาดิไอ้เฮ้ยลุมหา
Champion of Newerth.
ยากโอ้โหเลือดเหลือ70กลับบ้านกลับบ้านแล้วก็เป็นลอเต้ทำไงฮะจังหวะนี้ ไม่มีสิทธิ์ เขาเรียกว่า
Regeneration.
<laughs> เรียกว่าแดก มันแบบว่า มีขี้อยู่ข้างหน้าแล้วได้แค่กำได้แค่ตบอะไรอย่างเงี้ยป่ะ โอ้ยกูรังเกียจจริงๆลองไปกู รู้เดี๋ยวมึงจะตีใส่กูกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว น่าเซ็งแล้วมันก็มองไม่เห็นอะไรเลย ตาย แล้วก็ได้พี่ฟุก
Too easy. Vengeance is sweet.
นี่ไม่ตาย
Haste.
โอ้โห เรลลี่ ไม่ตายไม่ตายมึงเชื่อกู เออตกใจมึงโอ้ เรารักนายนะ
ถอยไป
เดี๋ยวรักนายนะ โอ้ยโอ้ยแว้นแว้นแว้นพี่ก็มีเฮด ไอ้ฟุกโอ้ยโอ้ย แล้วก็ ยังไม่ฮะ แล้วก็หันกลับมายิง
วิเบศกลับ
โอ้โหไม่ต้อง
ระวังวิเบศกลับ
ครับ
เอาแอมเวอร์ก็ได้
So many targets.
เอาแอมเวอร์
โอ้โห ดูดเลือดดูดเลือดทำไม โอ้ยโอ้ย แล้วโอ้ยโอ้ย
Too easy.
เย้ ออกอะไรวะ ไม่มีอะไรเลยอ๋อ
You'll be surprised at the damage I can do.
แจ้งนะแจ้งแจ้ง
More shooting, less running. So many targets.
ตีนจังหวะนี้นะฮะโอ้โหโคเลอร์
More shooting.
มึงอ่อนมากไม่ใช่อ่อน <coughs> เลือดน้อยมาก
Get me.
โอ้โห ลงทุน มึงลงทุนมาก
ตีพี่
ฮะ
The tides have turned.
กูโดนอะไร
I'm ready, I'm ready, I'm ready.
ใช่ครับ
More shooting, less running.
โอ้สองรอบ
Be under siege.
อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น อย่าเพิ่งเล่นโอ๊ย ทำไมต้องแบบว่ากับสวิตช์เบสตลอดเลย เพราะว่านอนดูมานะโอ้ย
You'll be surprised at the damage I can do.
แม่จังหวะนี้นะครับ เป็นอะไรที่พูดยากนะฮะ สำหรับการ มึงแยกล่างเหรอ มึงแยกล่างเหรอมึงแยกล่างทำไอ้สัตว์โดนตัน เอ้าไอ้เหี้ยตันไม่ได้อ้าวรอดเลย
Targets.
กูก็ตายอยู่
My masters.
เย้
So many targets.
ไอ้มึง วิ่ง
Ultimate Warrior.
ดูนี่คือสองตัวนี้ผู้ทนฮาโลวีนได้นะ
We be under siege.
อันนี้ถ้าแบบว่าพวกกับวาเดินเข้าไปน่าจะมีแบบว่า
Legend.
Double tap.
ไม่ตายไม่ตาย ไม่ตายล้าเลย
Someone's all washed up.
So many
ไอ้สัตว์ ไอ้สลัด ไอ้สลัดผักยาพึ่ง
More shooting, less running.
ไอ้เดี๋ยวมันอยู่แถวนี้ด้วย ว่า
Too easy.
เดี๋ยว
Piece of cake, no chance.
สวัสดี มึงเอ้ย นี่กูไม่ได้เลย
Get me into a good sniping position.
เอาโดน
So many targets.
ตาย ไม่เป็นไรฮะ
เตือนภัย
เตือนภัย นี่ป้อมมันยังไม่แตก ชาฟ้า เรียบร้อย
ถอยไป
คุณมีชีวิต
เอออย่าไปเทียตัวดิ
ได้
The Legion have plundered the Hellborn Tower.
เอาตัวไหน แตก ไม่อยากคิดว่าวงโคจรกูมัน สั้นไม่ตายไอ้เหี้ย โอ้ย
Walk the plank.
<laughs> ไม่เมื่อกี้มัน เขาเรียกว่าเมาส์วาร์ปเว้ยเมื่อกี้มันไป เฮ้ยเรายิงให้นายแล้ว เออ
Wait needs to reload. Wait
มันน่าจะมีประเด็น
needs to reload. Get me
อันแน่อันแน่
into a good sniping position.
โอ้ยโอ้ยสอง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 
The Hellborn are my masters.
โดนก็ได้นะ
Take that, you scurvy dogs!
มี frame rate ตกก็เล่นได้นะวันนี้ อะไรเนี่ย มีลงมาติดคิดแล้วอะไรเรา
เฮ้ยทุบมันเลยอันซี่มึงไกายภาพ
There be blood.
เราจะรัดไปเรื่อยนะ เราหน้าด้านพูดเลยเราจะรัดไปเรื่อยนะ
So many targets.
น้องฟุกน้องฟุก
กูนี่งงเลยแรลลี่อันตี้มึงกายภาพแรลลี่ไม่ให้เวท
<laughs> กูนี่งงเลยครับ
โอ้ย
ไม่
ไอ้เป็นร่างปลอมเฮ้ย
โคตรโหด
ไอ้เป็นร่างปลอม
มีโอ้เดี๋ยว ไอ้เดี๋ยว แม่วันนี้ครับก็เรียกเล่นที่สุด ว้า วัดปะละวัดปะละวัดปะละ อย่าลุม ตายแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้นี้ก็ขอบอกตามตรงเลยนะครับว่ามันเปิด ฮาโลวีนไม่มีใครหยุดมันได้ครับและมาแพ้
We go down with the ship!
แพ้รับสงกรานต์ด้วยเอ้ยไม่ใช่สงกรานต์ลอยกระทง
Legion victory!
ก็ขอขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับถึงแม้ว่าบางคนจะไม่ได้ไปลอยกระทง จะไม่ได้ไปลอยเป็นเพื่อน ขอบคุณครับ